พุทโธพุทธัสสะ
พุทโธพุทธัสสะ
อิทธิฤทธิ
อิทธิฤทธิ
พุทธนิมิตตัง
พุทธนิมิตัง
อรหังพุทโธ
อรหังพุทโธ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ฉัพพันนรังสิยา
ฉัพพันนรังสิยา
นุภาเวนะ
นุภาเวนะ
มหาเตโช
มหาเตโช
มหาปุญโญ
มหาปุญโญ
มหาราโภ
มหาราโภ
ภวันตุเม
ภวันตุเม
นิรันตรายโย
นิรันตรายโย
ยะถาพุทโมนะ
ยะถาพุทโมนะ
พระพุทธนิมิตตัง
พระพุทธนิมิตัง
พุทโธ
พุทโธ
ประสิทธิเม
ประสิทธิเม